คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสองเส้นทางนะครับสำหรับ น้องๆที่สอบนายสิบตำรวจนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์แหละนะครับน้องๆที่สอบนายสิบตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็คือจบม หกนะครับมาจากกศนบ้าง มาจากปวชบ้างนะไม่รู้ทำอะไรขี้เกียจอ่าไม่อยากไปต่อมหาลัยก็สอบนายสิบเพราะมันได้รับราชการนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาจากเตรียมทหารพวกสอบเตรียมทหารไม่ติด ก็คือจบม หกจะไปเอาโควต้าต่อก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่คนวางแผนมานะก็จะงงๆนะครับแล้วก็จะติดติดกับดักเพราะว่าไม่รู้โครงสร้างหลายๆคนจบมหาลัยมาแล้วอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดเนี่ยเพราะว่า นักเรียนนายสิบเนี่ย อายุมันจะช่วงสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดปีมันกว้างกว่านะครับแต่โควต้ามันจะเหลือแค่ยี่สิบสี่ฉะนั้นหลายๆคนมาช่วงอายุที่แก่กว่าเนี่ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพอมาเป็นแล้วเนี่ยก็เป็นปุ๊บก็คิดว่าตัวเองมั่นคงแค่คิดว่าตัวเองมีเงินเดือนแล้ว แต่ก็ติดกับดักแล้วก็ไม่ไปต่อนะครับแล้วก็วนเวียนอยู่เงี้ยสิบปีกว่าจะนึกขึ้นได้ว่าควรจะทำไงต่อนะครับคลิปนี้ก็เลยมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะไปสายโควต้าหรือ เป็นนักเรียนนายสิบแล้วอยากจะวางแผนว่าจะไปไงต่อนะครับก็มาดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับจะให้ดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักเรียนนายสิบ เขารับวุฒิอะไรแล้วก็มอะไรนะครับส่วนใหญ่นะหลายๆคนนะโดยเฉพาะน้องๆในเพจนี้นะครับก็อยู่ม สี่ใช่ไหมม สี่นะตรงนี้นะม สี่ปุ๊บเนี่ยก็สอบไม่ติด สอบไม่ติดเป็นไงต่อ ก็เลยจะเลือกที่จะมาสายโควต้านะครับ ปุ๊บปุ๊บนะ ตรงนี้สายโควต้าก็คือม อ่ะม หกทุกสายนะม หกทุกสายนะครับม หกทุกสายทุกสายนะกศน ปวช สามนะครับ เนี่ยแค่โครงสร้างเนี่ย นะครับทุกสาย นี่นะ มีสิทธิสอบนสตนะครับนสตก็คือนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับมีสิทธิสอบ นะปุ๊บสอบนสตนสตนะครับแล้วก็เป็นไง ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นปุ๊บนสตเรียนกี่ปี หนึ่งจุดหก หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ แล้วก็ จบมาก็บรรจุเป็นสตตทำงานนะครับทำงานสตต นะครับตรงนี้ ปุ๊บ นะส่วนใหญ่จะอยู่นี้คอนเซ็ปต์อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ กึ่งกลางของมันคือ เกณฑ์ทหารถ้าอายุยี่สิบปีก็ต้องเกณฑ์ทหารก่อนที่จะสอบได้นะ ยี่สิบปี เกณฑ์ทหาร ถ้าอายุไม่ถึงยี่สิบปีก็สอบได้เลย นะถ้าใครอายุกำลังจะเข้ายี่สิบปีก็ต้องเกณฑ์ทหารก่อนแต่ถ้าเกิดใครอายุช่วง ตรงนี้มันมันอยู่ในช่วงอะไรอ่ะสิบแปดใช่ป่ะ สิบแปดปี ถึง ยี่สิบเจ็ดปี นะ คนที่สอบนสตได้อ่ะฉะนั้นมันก็จะมีอายุหลากหลายโอเคป่ะ มันจะมีอายุหลากหลาย โอเคป่ะ ส่วนใหญ่นะครับสอบติดปุ๊บเนี่ย ก็มันมาเป็นนสต รับเงินเดือน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท บวกประมาณ สามพันห้าร้อย พงศก็ประมาณ ถั่วๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วกัน ถั่วๆอ่านถั่วๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ซึ่งนสตนะครับมีเส้นทางไหนบ้างนะครับแบ่งเป็นสองเส้นทางหลักก็คือ อันดับแรก นรต ก็คือนายร้อยตำรวจ เตรียมทหาร นะ เตรียมทหารนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนะ เตรียมทหารอายุไม่เกินเท่าไหร่ยี่สิบสี่ปี ยี่สิบสี่ปีไม่เกินนะ ถ้าเกินไปไหนถ้าเกินไปทางนี้ นะถ้าเกินทางนี้ อ่ะไม่สวยอีก เกินนี้ปุ๊บ ปอตี ปอตีนะครับตรงนี้ พี่ขอขีดเส้นแล้วกัน ปุ๊บ อ่ะปอตี นะครับอายุเกินยี่สิบสี่ปีก็ไปปอตีก็คือยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าบวกนะครับถึงอายุถึงถึงถึงเกษียณเลยถึงแก่เลยนะครับทีนี้ ประเด็นหลักๆคือ นสตสอบในสิบอายุเกินยี่สิบสี่ปีนะครับ ใช้ข้อสอบอะไรใช้ข้อสอบเดียวกับมสี่นะ ใช้ข้อสอบเดียวกับมสี่ปุ๊บ ใช้ข้อสอบเดียวกันเลยไม่แตกต่าง นะครับรับประมาณ สามสิบคน แล้วก็วางบวกวางอีก ยี่สิบคน นะ ก็จะได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับตรงนี้ก็คือสามารถสอบได้ตั้งแต่เป็นนักเรียนในสิบเลยตั้งแต่อายุสิบแปดปี สอบได้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีถึงยี่สิบสี่ปีนะโควต้านะ สิบแปดปีถึงยี่สิบสี่ปีได้เลยนะครับ ก็มีเวลาหกปีอันเนี้ย ซึ่งถ้าเตรียมตัวดีๆอ่ะมันก็ติดอยู่แล้วแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เตรียมตัวส่วนใหญ่มาติดกับดักตรงนี้ มาติดกับดักตรงนี้ กับดักตรงนี้ เอาลบนี้ออกไปก่อน ส่วนใหญ่มาติดกับดักนี้ นี่ ติดกับดักไม่ทำทำงาน มีแฟน มีแฟนแล้วก็อะไรอ่ะ มีแฟนติดงาน ติด เพื่อนนะมาติดนี้แล้วก็ แล้วก็ไม่วางแผนสอบจนกระทั่งเหลือปีสุดท้าย ถึงวางแผนวางแผนสอบแล้วก็สอบไม่ทัน พอสอบไม่ทันปุ๊บ ก็จะมาปอตรี เป็นไง ต้องเรียนปอตรีให้จบสี่ปี คนส่วนใหญ่ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลือกตรงนี้ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลือกตรงนี้ สี่ปี แล้วก็ ระหว่างสี่ปีนั้นกว่าจะเรียนจบอายุเท่าไหร่อ่ะบางคนสามสิบ บางคนยี่สิบแปด บางคนยี่สิบเจ็ด บางคนสามสิบห้า แล้วแต่นะครับ ก็จะไม่มีการสอบก็ต้องมาสอบภายใน ซึ่งสอบภายในมันก็จะมีโครงสร้างหลักๆคือ ปราบปราม เขาเรียกว่านายร้อยสายปราบปราม สอบสวน อกอำนวยการ แล้วก็สายต่างๆ พี่บอกไว้อย่างว่าคนการที่เราจะเลื่อนเป็นนายตำรวจสัญญาบัตร ไม่มีวิธีอื่นนะ มีแหละความจริงก็มีแหละ แต่วิธี หลักๆก็คือวิธีการสอบเท่านั้น การที่ไปตามผู้ใหญ่การมีเจ้านายช่วยไม่ได้ให้เป็นนะ สอบเท่านั้นกับไอ้สอง บุคคลที่เหมาะสม หรือการโอน บุคคลที่เหมาะสมเช่นเป็นนักกีฬาทีมชาติ นะก็ต้องจบป.ตรีก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โอนมา เช่นนักกีฬาทีมชาติเช่นใครหลายคนอ่ะที่เป็นนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็มาเป็น บุคคลเหมาะสม ลูกท่านหลานเธอที่เหมาะสมลูกท่านหลานเธอจะจบต่างประเทศมาแล้วก็มาโอนเป็นตำรวจเขาเรียกว่าหลักสูตรกอสกอสทั้งหลาย ก็คือเอาตำรวจที่มีคุณสมบัติสมบัติเหมาะสมเนี่ยมามาโอนมันมีแต่มันยาก ก็ต้องมี ผู้ยงผู้ใหญ่รู้จักอะไรเงี้ย แถวๆบ้านเรียกว่าวิ่งเต้นน่ะนะครับแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยๆมากๆก็ต้องมีคุณสมบัติเช่นจบนอกจบโท พิเศษ ครูภาษาอะไรเงี้ย อันเนี้ยพี่จะไม่พูดถึงแต่เราจะพูดถึงคุณสมบัติของคนส่วนใหญ่ที่เป็นกันก็คือ สอบตรงสอบตรงนะครับสอบตรงปราบปรามเนี่ยซึ่ง หลายๆคนสอบสิบรอบก็ไม่ติดหลายๆคนก็หมดไฟในการเลิกล้มสอบเพราะว่ามีครอบครัวมีลูกมีภาระอะไรเงี้ยมีภาระเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับ มีภาระค่าใช้จ่ายปุ๊บมาก็ไม่อยากสอบแหละ รู้สึกว่าไม่หมดไฟไม่อยากไม่ไม่อยากเป็นนายร้อยไม่อยากจะเจริญก้าวหน้าก็มีอาชีพเสริมธุรกิจแล้วก็ประกอบกันนั้นมันจะเป็นกับดักอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าน้องรู้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเป็นนสตเนี่ย แล้ววางแผนว่าจะยังไงเนี่ย ถ้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย มันง่ายกว่า ง่ายยังไงง่ายในเนื้อหาเพราะมันเป็นเนื้อหาเดิมที่แค่อัดเพิ่มขึ้น ให้เก่ง ถึงขั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ครึ่งเดียวก็ติดแล้วนะครับมันมีข้อมูลข้อมูลอยู่เยอะมากเกี่ยวเกี่ยวกับว่าถ้าอยากจะ สอบให้ติดเนี่ยสอบให้ติดภายในหนึ่งปีเนี่ย ควร ควรจะ เอาเอาอ่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลอะไรอ่ามีหลักการคิดยังไงนะครับให้ดูข้อมูลปีล่าสุดเนาะ ให้ดูข้อมูลปีล่าสุดว่า เนี่ยยอดที่เขารับปีเนี้ย มันมันน่าสนใจไหมนะครับ ข้อมูลปีล่าสุดเดี๋ยวเปิดดูก่อนอ่าเนี่ย อ่าข้อมูลปีล่าสุด ให้ดูก่อนเนี่ยเห็นไหม อันนี้นายร้อยตำรวจปีคนสมัครสอบแปดร้อยห้าสิบเจ็ดคน นักเรียนนายสิบทุกคนทุกปีอ่ะมีประมาณ ห้าพัน คนถูกปะ นะคนสมัครสอบตอนนี้ประมาณแปดร้อยห้าสิบเจ็ดคนแล้วที่เหลือไปไหนที่เหลือสุดท้ายจะไปกองรวมที่ป.ตรี หรือไม่ไม่สอบต่อเพราะว่าทำงานจนเพลินทำงานจนรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ชอบเรียนอ่ะไม่ชอบเรียน แล้วก็ไม่ไม่สอบต่อนะครับ รอบแรกรับห้าเก้าคนห้าเก้าคนนี้ไม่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 ได้คะแนนสูงนะ คะแนนผ่านครึ่ง คะแนนผ่านครึ่งมีชื่อเลยโคตรง่ายเลยนักเรียนนายสิบเนี่ยเอาจริงๆนะ บุคคลภายนอกนักเรียนเตรียมทหารรับต้องพันคนปะ คะแนนอาจจะเป็นห้าร้อยสี่ร้อยตามลำดับมาแต่ว่านักเรียนนายสิบแต่โควต้าโคตรง่ายก็คือผ่านผ่านครึ่งก็ได้เลยอ่ะปอพอเป็นพิเศษนะ รับยี่สิบคน ผ่านรอบแรกสามสิบสามคน สมัครสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนรอบแรกคือผ่านครึ่งอ่ะเอาเลขเต็มอังกฤษเต็มก็ได้แล้วว่าไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนป.ตรีด้วยเพราะว่าพอเวลาเขาสอบเข้าไปข้างในอ่ะมันจบป.ตรีกับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อยู่แล้วไง แต่ส่วนใหญ่ไม่เว้ย ไม่ ก็แล้วแต่พี่ก็มาแนะนำได้อย่างเดียวนะครับเป็นข้อมูลเนาะ ก็แล้วแต่วางแผนเอานะครับว่าจะเอายังไงนะครับก็เป็นข้อมูลให้พวกเราว่านสตมีเส้นทางไปสองเส้นทาง ถ้าคุณไม่ใช่ ลูกนายกนะสองเส้นทาง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นลูกนายกมันก็ต้องมีคุณสมบัติคืออาจจะต้องจบนอกจบโทสักอย่าง แล้วมาเทียบโอนได้ เทียบโอนก็ต้องดูว่ามันขาดแคลนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะพึ่งไม่มีใบบุญขนาดนั้นอ่ะเราเราก็มาวิ่งทางเนี่ยทางตรงได้ แล้วก็มันก็ไม่ยากเกินความสามารถตรงเกินไป ถ้าเราวางแผนโอเคปะ นะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะไปแล้วบ๊ายบายนะครับก็มาพูดมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ว่าสองเส้นทางนี้สำคัญมากๆเลยนะโอเคไปละ